ไป ลุ้นกันต่อ เอ๊ะทำไมไม่ติด กินทุกคันเลยนะครับเนี่ย เป็นที่ตะขอแน่ๆเลย ต้องเปลี่ยนเป็นเบ็ดดัดแล้วครับ อย่างนี้ต้องเจอเบ็ดดัดซะแล้ว เนี่ยนะ กินทุกคันเลยครับ โอ้ย คันนี้ ติดฮะ โอ้โหว่ามันกินไม่ค่อยจะติด ตัวมันเล็กนี่เอง โอ้ไซส์ปลาเข็มนะครับเดี๋ยวปลดก่อนนะฮะ ลุ้นกันต่อครับ โอ้ ข้างหน้ามีอาการครับเหมือนจะติดนะครับ โอ้น่าจะตัวโตอยู่ฮะไม่แห้วไม่แห้วครับ ครับนี่ครับ น่าจะไซส์สวยอยู่นะฮะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ มาลุ้นกัน เดี๋ยว ปลาอะไร โอ้พอได้ครับตัวนี้ กลืนหรือเปล่า โอ้ กลืนนะครับกินลึกนะฮะ โอ้ หัวโตไปหน่อยนะครับแต่ก็ พอได้ครับพอได้อยู่ เดี๋ยวปลดปลาก่อนนะครับ ลุยกันต่อครับ คันนี้ ไม่ติดนะฮะ ผู้ที่ถ่ายให้ชมทุกคันเลยนะครับโอ้ข้างหน้ามีอาการนะ โอ้โอ้อันนี้ติดอยู่ ติดอยู่ ไซส์ปลาเข็มนะ เดี๋ยวปลดก่อนนะครับ สองคันตรงนี้ ไม่ติดเลย เหลืออีกสองสามหลังนะครับ ดูสองหลังตรงนี้ ได้ตัวไหม ไม่ได้